มาดูความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า หรือว่าศึกจันเกมส์นะคะต้องบอกว่าผ่านมาไม่กี่วันทางกรุงเทพมหานครช่วยกันคว้าเหรียญรางวัลนำโด่งเลยทีเดียวค่ะทิ้งห่างอันดับสองเจ้าภาพจันทบุรีไปเกินครึ่งแล้วนะคะนอกจากนั้นยังมีความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามจากคุณนิติพันธ์สมบุตรกันค่ะ
มากันที่จันทบุรีนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีแข่งขันกรีฑารายการแรกครับวิ่งหมื่นเมตรหญิงลินดาจันทชิตนักวิ่งสาวทีมชาติก็คว้าเหรียญทองแรกของวันนี้ครับ จันเกมส์ผ่านเข้าสู่ครึ่งทางวันนี้ชิงมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญทองเหรียญทองแรกเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าในเวลา เจ็ดนาฬิกาจากกรีฑาวิ่งหมื่นเมตรหญิงที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ลินดาจันทชิตนักวิ่งระยะกลางและมาราธอนทีมชาติไทยจากอุดรธานีตัวเต็งของรายการนี้คว้าแชมป์ไปตามคาดด้วยเวลา สี่สิบนาที สามสิบสองจุดห้าสี่ วินาทีประเดิมเหรียญทองแรกของกรีฑาในจันเกมส์ครั้งนี้ เหรียญเงินเป็นของอาศิกาแก้วยงกฎจากนครราชสีมาเข้าเส้นชัยอันดับที่สองเวลาแพ้ลินดาห้าวินาทีและที่สามเป็นของเปรมกมลวงวิชัยจากกรุงเทพมหานครเวลา สี่สิบเอ็ดนาที ห้าสิบจุดสามหก วินาทีได้เหรียญทองแดง ทางด้านคาราเต้รุ่นน้ำหนักไม่เกินหกสิบกิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศศิรพัฒน์ชุ่มวงฝ่ายน้ำเงินจากกรุงเทพมหานครชั้นเชิงเหนือกว่าเอาชนะธนพัฒน์ทองอุทัยสิริจากอุดรธานีขาดลอย หกต่อศูนย์ คว้าเหรียญทอง ส่วนรุ่นน้ำหนักไม่เกินหกสิบเอ็ดกิโลกรัมหญิงกรุงเทพมหานครเข้าชิงอีกหนึ่งรุ่นแต่ว่าทวันรัตน์กวีก้องเกียรติในฝ่ายแดงพ่ายกับธนัญญาปิสินจากอุบลราชธานี ศูนย์ต่อห้า ได้เพียงเหรียญเงิน ทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์ถูกตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับทีมฟุตบอลชายทำไมถึงไม่ผ่านการคัดภาค
มาสัสลักษณ์ สัสลักษณ์หักมาคริสปิมเบิ้ล
มาเล่นรอบสุดท้ายกีฬาแห่งชาติ
สุภชัย
ทั้งที่มีสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นถึงแชมป์ไทยลีก
สุภชัยกระชากสุดเข้าไปไหนครับ บอลจุกิติพันธ์ครับออกหลังสองชิ่งนะครับ
และมีทรัพยากรเพียบพร้อมทุกด้าน
วิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
เรื่องนี้นายยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่า
หนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ออกนำครับนาทียี่สิบเอ็ดจากลูคัสคริสปินครับลูกจุดโทษโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่า
เด็กและเยาวชนในจังหวัด มีเป้าหมายชัดเจนที่จะเป็นนักเตะอาชีพจึงมุ่งมั่นเดินตามฝัน
เยือกเย็นมากๆนะสำหรับคริสปิน ก็คือ ธีรทรของอยู่
เราจึงเน้นไปที่ทีมฟุตบอลหญิง
สัสลักษณ์พลิกได้สัสลักษณ
และก็ทำผลงานได้ดีทุกค์รั้งด้วย
ล็อกมาคืน
ส่วนในช่วงดาวเด่นจันเกมส์วันนี้จะพาไปเยี่ยมน้องๆนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงหญิง
ปั่นย้อนหลัง เสกสรรจะยิงยิงไม่ได้ครับ ยังเก็บได้ครับทางบุรีรัมย์สวินปั่นโค้งประตูขาครับ
จังหวัดนครพนมที่มาตินโฮมสเตย์อำเภอแหลมสิงห์ ติดตามได้จากคุณเมธีจิ๋มจิ๋วครับ
โดยที่เจ้าบ้านนี้ได้สองประตูจากจุดโทษของคริสปิมนาทียี่สิบเอ็ดแล้วก็ประตูในครึ่งหลังจากบิโซลี่นาที
วันนี้เรามาเยี่ยมที่พักทีมตะกร้อลอดห่วงหญิงจังหวัดนครพนมอยู่ที่มาตินโฮมสเตย์อำเภอแหลมสิงห์นะครับที่ยกครัวกันมาทำอาหารกินกันเองหลากหลายเมนูตั้งแต่ต้มผัดแกงทอดนะครับตามสโลแกนของครูโออนุชาวาทวัฒนะและครูแก้วธนสรวาทวัฒนะผู้ฝึกสอนนะครับที่เน้นย้ำว่าเดินทางมาทั้งทีต้องมาแบบมีความสุข ความสุขจากการกินอบอุ่นแบบครอบครัวและความสุขจากการแข่งขันที่ไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะเพราะใช้นักตะกร้อลอดห่วงเยาวชนรากหญ้าอาจจะสู้กับทีมอื่นๆที่มีบรรดาทีมชาติไทยไม่ได้ในเวทีนี้แต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ล่ะครับ นี่คือบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นของครอบครัวตะกร้อนครพนมนะครับตะกร้อลอดห่วงหญิง ดูครับโอ้โหอาหารเนี่ย จัดเต็ม ยกครัวมาจากนครพนมเลยนะฮะเนื่องจากทำกินกันเองนะอาจารย์
ครับผม
นะครับอาจารย์โอฮะผู้ฝึกสอนครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์โอครับการที่เรามาทำกับข้าวรับประทานเองเนี่ย มันมีนัยยะอะไรแอบแฝงไหมครับอาจารย์
คือ จริงๆแล้วก็เราคือครอบครัว มาจะต้องเป็นครอบครัวอ่ามีกิจกรรมร่วมกันอบอุ่น นะทีมของเราไม่ใช่ทีมประเภทว่าเอานักกีฬาเก่งมาอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นลูกๆที่ถูกสร้างขึ้นมา อ่าการทำอาหารร่วมกันการมาอยู่ที่พักดีๆตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าแรงจูงใจแล้วก็เป็นรางวัลให้กับเด็กๆที่ที่เขาสามารถมาถึงระดับชาติได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทำให้ ทำให้มีเด็ก รุ่นใหม่ๆอยากอยากอยากจะมาแล้วแม้แม้แต่เขาเองนะเขาก็บอกว่า ปีต่อไปหนูจะมาให้ได้ประมาณนี้ครับผม
เป้าหมายของผมก็เหมือนกันครับเป้าหมายของผมก็คืออาหารนะ <laughs> นี่ ผัดฉ่าฝีมือครูแก้วนะโอ้โหระดับสี่เก้านะคุณผู้ชม
ครับ
สี่เก้าเนี่ยผัดฉ่าให้กินผัดฉ่าปลาอินทรี
ใช่ครับ
ขออนุญาตครูโอถือแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะชิมครับตอนนี้
อ่า
<laughs> เอาละครับ โอ้โหรสชาติจะเป็นอย่างไรครับเอาครับ อื้อหือ อร่อยครับ
ยกนิ้วไหนดีนิ้วโป้งนะอ่า
สุดยอดครับ นี่คือความสุขนะครับของครอบครัว ทีมตะกร้อลอดห่วงหญิงจังหวัดนครพนมครับ
ครับวันนี้เรามีปาร์ตี้ให้เด็กๆด้วย
ครับทีมตะกร้อลอดห่วงหญิงจังหวัดนครพนมลงแข่งขันไปแล้วหนึ่งนัดนะครับแพ้ให้กับแม่ฮ่องสอนโปรแกรมนัดต่อไปจะพบกับอุดรธานีแหละครับ
สำหรับไฮไลท์ในช่วงบ่ายวันนี้ก็อยู่ที่กีฬาว่ายน้ำนะครับแล้วก็กรีฑาชิงเจ้าลมกรดวิ่งร้อยเมตรทั้งชายและหญิงนะครับจะเริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีทีมข่าวกีฬารายงานจากจังหวัดจันทบุรีครับ